ำท่วมนะครับของกองบิน 56 ที่จังหวัดสงขลากันหน่อยฮะ
ครับผมท่านนาวาอากาศเอกนเรศเยี่ยมสถานนะครับผู้บังคับการกองบิน 56 นะครับก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน 56 นะครับนำกำลังพลนะครับจำนวน 14 นายนะครับพร้อมรถบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็รถบรรทุกขนาดใหญ่ออกไปช่วยเหลือพี่น้องนะครับประชาชนที่ประสบอุทกภัย
ที่เราเห็นในภาพได้ไหมเป็นรถพิเศษนะเป็นรถบรรทุกยกสูงซึ่งใช้ทางยุทธการด้านทหาร
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งสามารถที่จะลุยน้ำได้นะที่ความสูงได้เยอะๆนะฮะเห็นไหม
ใช่ครับ ครับ
นะนี่คือรถทางยุทธวิธีพิเศษเลยส่งไปช่วยประชาชนเนาะ
ใช่ครับดูจากกระแสน้ำนี่ก็ค่อนข้างที่จะมีการไหลแรงอยู่พอสมควรนะครับเราก็ต้องใช้รถใหญ่ๆเนี่ยไปขนย้ายข้าวของนะครับ
เขาเรียกว่ารถยนต์สงครามชนิดช่วยรบนะ
ครับผมนะครับก็ไปลำเลียงอาหารน้ำดื่มนะครับที่หมู่ที่ 7ตำบลปริกอำเภอสะเดานะครับจังหวัดสงขลา
โอ้โห ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยความสูงของน้ำเนี่ย
ใช่ครับ
ไปที่ชุมชนหมู่ที่ 6 ใช่ไหม
ครับผมที่ตำบลปริกนะครับอำเภอสะเดาก็ไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับแล้วก็มีผู้นำชุมชนนะครับและที่ในท้องถิ่นเนี่ยมาร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยนะครับแล้วเราเนี่ยก็ยังได้มีการมอบถุงยังชีพนะครับจำนวน150ถุงนะครับให้กับผู้นำชุมชนไว้แจกจ่ายให้กับลูกบ้านนะครับ
โอ้โหนี่ครับนะขอส่งกำลังใจให้เนาะแล้วก็กองบิน
ครับ
56 เนี่ยนะครับก็ยังคงเดินหน้านะช่วยเหลือทุกวัน
ครับ
นะที่เรากำลังรายงานข่าวเนี่ยก็ยังทำหน้าที่อยู่นะครับนะ
ใช่ครับผม
ก็ฝากดูในเรื่องของความปลอดภัยของกำลังพลด้วยนะครับนะ
ครับ
จากกองบิน 56 ที่สงขลา